โยชน์ก็ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์เพิ่ม สร้างอีก7 คันตอนนี้เรามี20 คันครับ
โอ้โห
ครับผม
ผ่านผลงานของการออกแบบของอาจารย์นะฮะทีนี้มันเป็นนวัตกรรมการวิจัยยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับครับผมครับ เป็นนวัตกรรม ก็เนื่องจากเมื่อกี้ที่ได้นำเรียนทุกท่านว่าผมเป็น แพทย์ที่ทำทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ
เพราะว่าจบปริญญาเอกทางด้าน molecular medicine นะครับ
ครับ
เราก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องระบบนะครับทางด้านห้องปฏิบัติการ
ครับ
ตอนที่โควิดมันมีการระบาดครั้งแรกเนี่ยผู้คนกลัวมากเรื่องของโอกาสในการติดเชื้อหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็ตามเนี่ยการที่เราจะควบคุมโรคโควิดได้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีการวินิจฉัยโรค
ครับ
ให้เพียงพอ
อืม
นะครับจำได้ไหมครับเมื่อปีที่แล้วตอนที่เริ่มมีการระบาดเนี่ยก็จะมีกระแสว่าประเทศไทยเราตรวจน้อย
ครับ
ประเทศไทยเรา ตรวจน้อยก็เลยเจอน้อยนะครับ
อืม
แต่ในข้อเท็จจริงในการวินิจฉัยการตรวจเนี่ยมันไม่ง่าย เพราะว่าเชื้อมันสามารถกระจายทางฝอยน้ำลายทาง airborne ทางอากาศ
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจผู้ตรวจเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
แพทย์เทคนิคการแพทย์มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใส่ชุด PPE แล้วก็ไปแหย่จมูกเอานะครับ แต่เนื่องจากประเทศไทยเราเป็นประเทศร้อน เพราะฉะนั้นการใส่ PPE เนี่ยมันร้อนมากนะครับคุณบาสอาจจะต้องลองดูสักครั้งหนึ่ง
เคยเห็นนะอาจารย์
ครับมันร้อนจริงๆครับเราเจ้าหน้าที่จะทำงานได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ต้องพักละ
ครับ อืม อืม
เพราะว่ามันจะเหมือนไปวิ่งมาราธอนน่ะแล้วก็เรางั้นการหนึ่งมันเปลืองด้วยปีที่แล้วเรายังไม่มีนวัตกรรมของวช.ในการผลิตชุด
อืม ครับ ครับ
PPE ตอนนั้นชุด PPE ก็แพงมากนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราลองออกแบบ ตู้เก็บตอนนี้ก็มีหลายที่ที่พยายามที่จะออกแบบตู้เก็บแต่ปัญหาของตู้เก็บคือเมื่อออกแบบแล้วมันจะไปไหนไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามีการระบาดเนี่ยปัจจัยสำคัญอันหนึ่งคือเราต้องควบคุมเรื่องของ traffic
อืม
ของคนนึกออกไหมครับว่าถ้าสมมติเราระบาดที่หนึ่งแล้วเกิดเราควบคุมคนไม่ได้คนต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจที่โรงพยาบาลหมด
ครับ อืม
ก็อาจจะนำเชื้อไปกระจายที่โรงพยาบาลนี่ก็คุณหมอท่านหนึ่งก็เพิ่งเสียชีวิตไป
ครับ อืม
เพราะว่าคนไข้เนี่ยเอาเชื้อเข้าไปติด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราออกแบบเนี่ยรถที่อันนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่างั้นต้องทำให้มัน mobile ดีที่สุดก็คืออยู่บนหลังรถแล้วเราก็จะใช้รถกระบะตอนเดียวที่ขนาดไม่ใหญ่
อืม ครับ
เพราะถ้าขนาดใหญ่มันจะเข้าตามตรอกซอกซอยเนี่ยได้ยากนะครับ
อืม ก็คือโจทย์ในการทำนวัตกรรมวันนี้ก็มีหลายโจทย์เหมือนกันนะอาจารย์นะตั้งไว้เป็นโจทย์ไป
มีหลายโจทย์ครับมี หลายข้อเลยครับว่าหนึ่งเราต้องทำให้รถเนี่ยมันขนาดไม่ใหญ่เข้าได้ทุกที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใช่ครับครับผม
อ่า
แล้วก็มันจะและหัวใจสำคัญคือต้องมีความปลอดภัยสูงสุด
อืม
ต้องมีความปลอดภัยสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอันหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำให้ตู้เนี่ยที่เก็บตัวอย่างเนี่ยนะครับเป็นความดันบวก
ครับ อืม
อันนี้จะเป็นตู้ความดันบวกเรานึกภาพว่าเวลาที่เราเก็บตัวอย่างเนี่ยไม่ทราบเคยโดนเก็บไหมครับ
เคยครับ
เคยแล้วนะครับก็จะน้ำตามันจะไหล
ครั้งหนึ่งฮะ มันแสบเข้าไปข้างในเลยครับอาจารย์ครับ
แล้วมันแสบกินวาซาบินะครับแล้วก็มันจะมีจาม
ครับผม ครับ
พอ คนก็จะจามแล้วก็อาจจะมีน้ำมูกน้ำลายกระเด็นออกมาเพราะถ้าเราเป็นตู้ความดันบวกเนี่ยมันจะดันเอาละอองฝอยทั้งหมดเนี่ยออกไป
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นตามหลักการแพทย์ด้วย
ตามหลักการแพทย์ใช่ครับ
ครับผมครับ
ผู้ปฏิบัติงานจะอยู่ภายในรถนะครับซึ่งยื่นมือออกมาด้านนอกเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ครับ
ช่องนะครับ glove port ช่องถุงมือเราก็ยื่นมาผู้รับบริการก็ยืนอยู่ด้านหน้าตู้นะครับและขณะเดียวกันเราก็ออกแบบให้มีตู้เย็นเพราะว่าการเก็บโควิดเนี่ยมันจะต้องเก็บในอุณหภูมิอย่างน้อย
ครับ อืม
4 องศา
ครับ
ต่ำกว่า 4 องศาเชื้อมันจะไม่ตาย เพื่อมันจะได้อยู่จนกระทั่งเราเอาเข้าไปตรวจนะครับเชื้อมันจะไม่สลายแล้วเราก็มี
อ๋อ ครับ
ตู้เย็นเก็บแล้วเราก็มีตู้เก็บขยะเพราะว่าเวลาเก็บเสร็จปุ๊บขยะนี่เป็นขยะติดเชื้อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการจัดการที่ดี
อืม
นะครับภายในห้องเนี่ยนะครับเราก็จะมีส่วนที่มีการเตรียมตัวล้างมือนะครับหรือล้างด้วยแอลกอฮอล์
ครับ
ใส่ชุดเสื้อกาวนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องแล้วก็ประตูเนี่ยปิดซีลมีระบบ
ครับ
ฆ่าเชื้อของอากาศภายในเรามี HEPA filter ที่กรองอากาศที่เข้าไปในรถนะครับ
อืม ครับ
มี UV แสง UV เพื่อฆ่าเชื้อด้วยนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยรถเรายังมี generator ด้วยนะครับก็คือเป็นเครื่องทำไฟฟ้าเพราะว่าเวลาไปบางพื้นที่เนี่ยไม่มีไฟ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็น โจทย์ที่ว่าเราต้องการเอารถเนี่ยไปใช้แล้วใช้เวลาติดต่อกันนานๆนะครับเช่นบางทีไป6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงรถเนี่ยจะไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เสียบปลั๊ก
อ๋อ
ก็คือไปเสียบปลั๊กบ้านปลั๊กไฟตามที่ต่างๆเข้ามาในนี้แล้วก็ทำงานได้ในระบบทั้งหมดครับ
ครับ ไฟก็เข้าตรงนี้ ครับ โอ้โหเห็นไหมฮะการคิดค้นนวัตกรรมแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะต้องเกิดจากความเชี่ยวชาญการศึกษาด้านต่างๆให้ครอบคลุมด้วยแล้วก็ต้องเป็นประโยชน์กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคือ save ร่างกายด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับในระบบทั้งหมดของตัวรถเนี่ยเรายังติดตั้งตัวกล้องวงจรปิด รอบตัวรถนะครับแล้วก็ในบริเวณที่เราให้บริการเราก็จะมี
อืม ครับ
ถ้าทุกท่านได้ดูในภาพข่าวเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเหมือนเป็นแผงที่มันเปิดขึ้นไปข้างบน
อ่าครับ
นั้นนอกจากประโยชน์ในเชิงของการบังแดดแล้วเนี่ย
ครับผม
เรายังสามารถปล่อยน้ำยาฆ่าเชื้อ
อ๋อ
นะครับเรามีการเดินสายน้ำยาฆ่าเชื้อไว้
ครับ
โดยที่ผู้ที่ทำงานในตู้เนี่ยสามารถที่จะกดปุ่ม
จากภายในรถ
จากภายในรถเพื่อจะฆ่าเชื้อเช่นสมมติกรณีที่ผู้รับบริการเนี่ยเกิดจาม
ครับ อืม
นะครับหรือมีฝอยละอองน้ำลายเกิดขึ้นเราก็จะฉีดสเปรย์เพื่อจะฆ่าเชื้อในพื้นที่ให้บริการเลยครับ
ครับ ครอบคลุมมากนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของการวิจัยของอาจารย์ที่มีหลาย ๆ ด้านนะฮะเพราะว่านอกจากรถเก็บตัวอย่างของ เชื้อชีวภาพนี่ถูกไหมฮะ
รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
ชีวนิรภัยนี้แล้วครับ
ชีวนิรภัยมาจากภาษาอังกฤษว่า biosafety
อ๋อครับผม
เป็น biosafety ก็คือเป็นเหมือน biosafety mobile unit
ครับผมเนาะ
ครับแล้วก็เนื่องจากตอนนี้เป็นรถพระราชทานก็เป็น
ครับ
Royal Biosafety Mobile Unit
ครับก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยที่ต่อยอดไปใช้งานให้กับคนไทยนะโดยด้วยคนไทยเองเนี่ยแหละที่คิดค้นแล้วก็นำนวัตกรรมมาใช้มีหนึ่งอย่างนะที่เสริมไปนิดนึงครับรถวัคซีนก็มีด้วยครับ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับก็ในรถ7 คันหลังนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินให้จัดสร้างเพิ่ม
ครับ
เมื่อประมาณปลาย ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งถ้าทุกท่านจำได้คือวันที่ 18 หรือ 19 ธันวาคมมีการประกาศเรื่องของการระบาดระลอกใหม่
ครับ
นะครับแล้วอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยจนถึงวันที่เราคุยกันนี้ก็ยังไม่จบเลย
ครับผม
นะครับก็ปลูกที่สมุทรสาครไประยองไปชลบุรีไปอยุธยาแล้วตอนนี้มาอยู่ปทุมธานี
ไปเรื่อยๆครับ ครับ
ทีนี้พอเริ่มมีการระบาดรอบนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นอีกแค่วันรุ่งขึ้นพระเจ้าอยู่หัวก็ส่ง มีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดสร้างเพิ่มเลย
ครับ
นะครับอีก7 คัน
อืม
ทีนี้ใน7 คันนี้เนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงเรื่องของฟังก์ชันหรือการทำงานให้เพิ่มขึ้นนะครับที่เป็นหลักๆจะมี2ส่วน
ครับ ครับ
นะครับส่วนที่1ก็คืออันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามก็คือ
ครับ
ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งเลยนะครับ จากบริษัทชื่อว่าบริษัท ThinkNet นะครับบริษัท ThinkNet เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ software engineer ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ได้ทำการออกแบบแอปพลิเคชันใหม่ที่จะใช้กับรถพระราชทานเพื่อเอาไว้ทำระบุอัตลักษณ์ ของ
อืม
แรงงานต่างด้าว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยสัมพันธ์กับแรงงานต่างด้าว
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่ทางกรมควบคุมโรคพบเวลาไปลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเนี่ย
อืม
คืออันที่หนึ่งแรงงานต่างด้าวชื่อคล้ายกัน
อื
นึกภาพนะชื่อจะเป็นมินมินอองอองอะไรชื่อจะคล้ายกันเหมือนกันหมด
ม ครับ เหมือนกัน สร้างความสับสนได้ครับ
สับสนมากเลยอันที่สองคือไม่มี บัตรประชาชนหรือไม่มีบัตร
ครับ
work permit
อืม
เขาก็จะไม่ได้ลงทะเบียน
ครับ
นะฮะบางคนพาสปอร์ตไม่ได้อยู่ก็ถูกเก็บเอาไว้
การตรวจสอบก็ยากด้วย
ตรวจสอบยากนะครับอันที่สามคือบางทีเขาดูหน้าตาคล้ายๆกัน
ครับ อืม
ก็ระบุยากนะครับที่ทาง บริษัท ThinkNet นะครับก็ได้กรุณา
ครับ
ทำแอปพลิเคชันถ่ายรูปนะครับแล้วก็ใช้
อืม
AI
ครับ
ในการระบุอัตลักษณ์เพื่อจะสร้างฐานข้อมูลที่จะเอามาใช้กับแรงงานต่างด้าวและอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ฟีเจอร์ใหม่ ของรถพระราชทานนะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์สำคัญนะครับก็คือตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเราจะมีเรื่องของวัคซีน
ครับ ครับ
โควิดเข้ามานะครับงั้นกระบวนการของการฉีดวัคซีนก็เหมือนกันครับก็จะต้องป้องกันแพทย์พยาบาล